วิทย์ชยทาวินค่ะเลิศรัตน์นะคะมีมาลาค่ะคุณออฟนะคะ director ค่ะผู้กำกับของเรานั่นเองค่ะขอเสียงปรบมือให้ด้วยค่ะ ส่วนอีกหนึ่งท่านสุดท้ายค่ะนะคะคุณโกเมนทีฆธนานนท์ค่ะนะคะหรือว่าเฮียปูค่ะนะท่านเป็นรองประธานมูลนิธิศาลเจ้าปู่ย่าอุดรธานีค่ะและท่านยังเป็นนะผู้ควบคุมนะคะดูแลคณะเอ็งกอและยังเป็นหนึ่งในนักแสดงนะเรื่องเอ็งกอขอเสียงปรบมือให้กับเฮียปูด้วยค่ะ ซึ่งวันนี้ค่ะทั้ง4ท่านนะคะจะมาพูดคุยนะคะเกี่ยวกับนะความเป็นมาค่ะนะคะของภาพยนตร์นะเรื่องเอ็งกอนะคะโดยท่านแรกค่ะที่เราจะนะคะได้มาสัมภาษณ์ค่ะนะคะแล้วก็รวมไปถึงค่ะมีส่วนสำคัญในการผลักดันนะคะภาพยนตร์เรื่องเอ็งกอนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาคุยกับเฮียรัตน์ค่ะอยากจะทราบเกี่ยวกับนะคะสิ่งสำคัญค่ะแรงผลักดันอะไรที่ทำให้เกิดภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะเฮีย
ครับขอบพระคุณครับก็จริงๆแล้วในตำแหน่งของผมเนี่ยอีกตำแหน่งหนึ่งก็คือเป็นรองประธานหอการค้านะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่ เราคิดอะไรเนี่ยเราก็จะคิดเผื่อในเรื่องของเศรษฐกิจในเรื่องของท่องเที่ยวจังหวัดอุดรธานีด้วยนะครับเพราะฉะนั้นวันนั้นก็เลยได้คุยกันกับทางท่านธนพลกองทรัพย์ไพศาล
ค่ะ
นะครับกับเฮียเหน่งที่ตอนนั้นเป็นหัวหน้าคุมเองกออยู่ผมเองผมเป็นรองประธานกรรมการศาลเจ้าปู่ย่ารุ่นที่
ค่ะ
71นะครับเราก็มานั่งดูกันว่า เอ้ยแล้วอะไรล่ะที่มันจะเป็นสิ่งที่มันจะดึงดูดให้นักท่องเที่ยวมาอยู่ที่นี่ได้เพราะฉะนั้นในเรื่องแรกที่เรามองเนี่ยก็คือเรื่องของรถไฟความเร็วสูงลาวจีนนะครับเพราะฉะนั้นรถไฟความเร็วสูงลาวจีนเนี่ยเวลาที่อยู่หอการค้าหรือว่าอยู่ในที่ประชุมต่างๆเนี่ยเราก็คุยกันตลอดว่าเราจะดึงนักท่องเที่ยวจีนมาได้อย่างไรเพราะฉะนั้นในเรื่องของวัฒนธรรมไทยจีนเนี่ยของเรามีมานานแล้วนะครับเราก็จะจับเอาจุดนี้ขึ้นมาพอหลังจากเราได้วัฒนธรรมไทยจีนปั๊บเนี่ยเราก็ถามว่า
ค่ะ
แล้วอะไรล่ะที่น่าจะเด่นที่สุดนะครับเราก็มาสิ่งคือในคณะของศาลเจ้าปู่ย่าเนี่ยเรามีมังกรมีสิงโตมีเองกอมีโลโก้4คณะนะครับเพราะฉะนั้นใน4คณะเนี่ยเราก็มานั่งดูกันว่าถ้าเราทำทั้ง4คณะเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่โดดเด่นมาก
ค่ะ
นะครับเราก็เลยบอกว่างั้นเราหยิบเองกอดีที่สุดเพราะว่าอันดับแรกเลยคือเราได้รับความกรุณาจากทางจังหวัดนะครับให้เป็นมรดกทางวัฒนธรรมของจังหวัดอุดรธานีนะครับอันที่สองก็คือผมคิดว่าเราคุยกันหลายคนก็บอกว่าเองกอของเราเนี่ย เป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทย
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาขยายผลว่าอันดับหนึ่งแล้วอันดับหนึ่งได้ยังไงนะครับอันดับหนึ่งในเรื่องของ ลีลาท่าทีที่สวยงามอันดับที่สองก็คือเรื่องของการแต่งกายที่สวยงามอันดับที่สามก็คือ เสื้อผ้านะครับแล้วก็สามอย่างนี้นะครับก็ทำให้ มันเป็นจุดขายคราวนี้เราก็มาคิดต่อกันอีกว่า ถ้าเรามานั่งทำเป็นสารคดีเนี่ยมีเยอะละ
ค่ะ
แล้วเราทำยังไงล่ะเราก็เลยมาสร้างเป็นหนังนะครับเพราะว่าเราก็ดูว่าเฮ้ยถ้าหนังแล้วเนี่ยมันเหมือน The Lost เชียงใหม่ที่คนจีนมาเที่ยวนะครับแล้วก็ผลสุดท้ายคนจีนก็ตามมานะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของวัฒนธรรมไทยจีนที่เป็นเอ็งกอร์เนี่ยผมก็คิดว่าจะดึงดูดนักท่องเที่ยวจีนได้ในระดับหนึ่งนะครับแล้วเราก็พยายามที่จะทำให้เอ็งกอร์สำหรับนักท่องเที่ยวในประเทศไทยหรือชาติอื่นๆเนี่ยนะครับสามารถที่จะเข้ามาแล้วสัมผัสได้จับต้องได้มันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่เราดึงตรงนี้ขึ้นมานะครับเป็นหนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดอุดรธานีอุดรธานีเรามีซอฟต์พาวเวอร์หลายเรื่องนะครับที่น่าสนใจเพราะฉะนั้นเอ็งกอร์เนี่ยก็จะเป็นซอฟต์พาวเวอร์หนึ่งต่อไปนะครับต่อไปเราก็จะต้องให้ทุกคนตั้งหน้าตั้งตารอได้ว่า
อ่า
ปีหนึ่งเนี่ยทุกคนต้องมาชมการแสดงเอ็งกอร์เพราะปีหนึ่งมีอยู่2ครั้งที่ใหญ่ๆนะครับก็เราเหล่านี้ก็เลยเป็นที่มาที่ไปส่วนเนื้อหารายละเอียดอื่นเดี๋ยวก็คงให้ท่านอื่นเล่าต่อนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะนะคะนี่ก็ได้คือได้ทราบนะคะกับเกี่ยวกับความเป็นมานะคะแล้วก็แรงผลักดันนะคะในการนะคะกำเนิดของนะคะภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะต่อไปค่ะเราจะมาพูดคุยนะคะเกี่ยวกับในเรื่องของนะคะการดูแลการถ่ายทำและก็แนวคิดการสร้างนะคะโดยจุดเริ่มต้นตอนนี้นะคะตอนนี้นะเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับคุณตั้มนั่นเองค่ะนะคะซึ่งเป็นโปรดิวเซอร์ของเราค่ะ
ขออนุญาตขัดจังหวะนิดหนึ่งขออภัยเป็นอย่างสูงแล้วการสร้างครั้งนี้เนี่ยสิ่งที่ผู้ที่สนับสนุนที่ใหญ่ที่สุดเลยเนี่ยนะครับก็คือท่านปรีชาชัยรัตน์นะครับท่านได้ให้งบประมาณพวกเรามามันก็เลยเกิดงานครั้งนี้
ค่ะ ค่ะ
ต้องขอขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงและที่สำคัญก็คือ ในเรื่องของการสนับสนุนจากทางภาครัฐนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านวันชัยคงเกษมก็ดีไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของท่านรองผู้ว่าหลายๆท่านนะครับท่านก็ให้การสนับสนุนแล้วก็ที่สำคัญก็คือททท.นะครับก็จะเอาลิงก์ของเราเนี่ย ไป ใส่อยู่ในททท.ทั่วโลกนะครับ22แห่ง
อืม
ทั่วโลกนะครับทางประชาสัมพันธ์ก็จะเอาของเราไปฉายอยู่ในช่อง 11 อยู่ในช่องรัฐสภาและต่อไปในอนาคตเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะขยายไปช่องทางอื่นๆด้วยนะครับเพราะฉะนั้นช่องทางอื่นที่จะติดตามเดี๋ยวเราก็คงมีช่องทางออนไลน์แล้วก็จะประชาสัมพันธ์ไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณเฮียรัตน์มากค่ะต่อไปเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยค่ะกับคุณชาญเศรษฐ์ค่ะวิเศษชัยยะหิรันค่ะหรือว่าคุณตั้มค่ะคุณตั้มซึ่งเป็นโปรดิวเซอร์นั่นเองค่ะอยากจะทราบในเรื่องของค่ะในเรื่องของในฐานะที่เป็นควบคุมค่ะการถ่ายทำเนี่ยมีแนวคิดในเรื่องของการสร้างและจุดเริ่มต้นตรงนี้เป็นมาอย่างไรบ้างคะคุณตั้ม
จริงๆแล้วผมก็เป็นคนอุดรนะครับ ตอนเด็กๆนี่ก็มีความฝันที่อยากเป็นเอ็งกอร์
อืม
แต่ก็เนื่องจากว่าในสมัยนั้นน่ะ ใน ธรรมเนียมหรือการเข้ามาฝึกเป็นสมาชิกของเอ็งกอร์เนี่ยค่อนข้างหนักสำหรับผมมาก
อ๋อ
ผมก็เลยคิดว่าเป็นแรงบันดาลใจอย่างหนึ่ง
ค่ะ
จนกระทั่ง ได้กลับเข้ามาอยู่ที่อุดรอีกรอบหนึ่งมาเปิดบริษัททำ Production House นะครับ แล้วก็ทำภาพยนตร์ ก็ได้ปรึกษาคุณสิทธิรัตน์ คุณธนาดลแล้วก็คุณโกเมนนะครับ
ค่ะ
ก็เลยว่าเอ็งกอร์เนี่ยแหละสิ่งที่ผมอยากจะทำก็คือมีความโดดเด่นมากกว่าจังหวัดอื่นในเรื่องของการไล่ลำความสามัคคีโดยเฉพาะความศรัทธาเนี่ยสำคัญมาก
ซึ่งไม่เลยเตรียมตัวกันวางแผนในเรื่องนี้นานไหมคะ
น่าจะประมาณ1 ปีครับรวมๆ1 ปี
1 ปี อ๋อ1ปีปุ๊บพอเรามีการความคิดริเริ่มแล้วเริ่มเข้ามาปรึกษาผู้ใหญ่แล้วตอนนี้ก็เลยเริ่มดำเนินในส่วนของการสร้างค่ะ
ครับผมก็ถือว่าเป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่าในการเฟ้นหานักแสดงเนี่ย ผมมีความตั้งใจที่จะใช้นักแสดงพื้นที่เป็นหลัก แต่ทีนี้ว่าเราเฟ้นหาแล้วก็เรามีความจำเป็นที่ต้องใช้นักแสดงอาชีพเข้ามาเสริมเพิ่มขึ้น
ค่ะ
ครับตรงนั้น
เห็นบอกว่า ทั้งภาพยนตร์เนี่ยทุกสถานที่เนี่ยก็คือถ่ายทำที่จังหวัดอุดรธานีหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับทั้งหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์ที่ผมกับทีมงานร่วมทุนสร้างเองนะครับชื่อภาพยนตร์เรื่องบังเอิญรักข่อยฮักเจ้านะครับใช้สถานที่อุดรธานี
ค่ะ
90% รวมถึงมีบริเวณศาลเจ้าปู่ย่าประมาณ 10-20% ด้วยครับซึ่งเราก็มองว่าถ้าได้ทำเองกอร์เขา
อืม อ๋อ
matching กันอีกก็จะส่งเสริมการท่องเที่ยววัฒนธรรมท่องเที่ยวไทยให้ไปอีกในรูปแบบของภาพยนตร์ซึ่งจะมองว่าในการทำเป็นสื่อเนี่ย จะไปได้ไกลมากกว่า
เพราะว่าปกติโดยทั่วไปแล้วเนี่ยเราจะได้เห็นการแสดงของเอ็งกอร์เนี่ยในตามงานเทศกาลต่างๆอย่างเทศกาลบรรจุจีนเรายังไม่เคยเห็นในรูปแบบของเป็นภาพยนตร์ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆของคนอุดรของชาวอุดรธานีที่จะได้เห็นวัฒนธรรมและก็สถานที่ท่องเที่ยวและก็สิ่งที่น่าสนใจผ่านภาพยนตร์เรื่องนี้ถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับ ครับผมเองก็ปรึกษาผู้ใหญ่นะครับว่า เป็นไปได้ไหมถ้าเราไม่ได้ทำเป็นภาพยนตร์เต็มเวอร์ชัน
ค่ะ
ก็เป็น short film ได้ฉะนั้น short film สามารถไปในเทศกาล Short Film International ได้ก็คือภาพยนตร์นานาชาติได้ตามเทศกาลระยะเวลาภายใน1
อืม
ปี
อ๋อ นี่ก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะ
ตรงนั้นครับ
แล้วก็หวังว่าเราจะได้ชมนะคะภาค2เลย
หวังว่าผู้ใหญ่จะเมตตานะครับจะได้เป็นเวอร์ชัน90 นาทีเต็ม
นะคะวันนี้ก็ได้นะทราบในเรื่องของจุดประสงค์แล้วก็จุดเริ่มต้นนะคะกับผู้กำกับของเราแล้วค่ะนะคะโปรดิวเซอร์ของเราเองค่ะต่อไปค่ะเราจะมาพูดคุยนะคะกับนะคะคุณวิชธาวินค่ะนะคะเลิศรัตน์มีมาลาค่ะหรือว่าคุณออฟนั่นเองค่ะคุณออฟเป็น director หรือว่าผู้กำกับของเรานั่นเองค่ะอยากจะทราบในเรื่องของค่ะทิศทางในการนำเสนอมีมุมมองในเรื่องของการนำเสนอเองกรเนี่ยผ่านยังไงบ้างคะคุณออฟคะ
ก็จากที่ได้โจทย์มานะครับก็คือ ภาพยนตร์เรื่องนี้ต้องสร้างให้เห็นถึงความศรัทธาขององค์เจ้าปู่ย่าแล้วก็ความสามัคคีของคนในคณะเอ็งกอร์ครับ
ค่ะ
แล้วก็รวมถึงประวัติความเป็นมาของเอ็งกอร์ซึ่งก็เป็นโจทย์ที่ค่อนข้างยากที่แบบจะนำเสนอภายใน 30-40 นาทีในภาพยนตร์สั้นครับ
อ๋อ
แล้วก็ ด้วยทีมงานแล้วก็น้องๆกับพวกเฮียๆทั้งหลายก็ช่วยกันทำให้มันเกิดขึ้นมาได้
นี่ก็คือสำหรับในมุมมองของคุณออฟนั่นเองค่ะนะคะแล้วก็สำหรับในเรื่องของการกำกับอะไรอย่างเงี้ยคือยากไหมคะเวลาการแสดงการแบบย้ายสถานที่ต่างๆหรือว่าจุดการแสดงต่างๆตัวนี้คือในมุมมองของคุณออฟอะค่ะ
ก็ ก็มีความยากนิดนึงเพราะว่า จำนวนนักแสดงเยอะพอสมควรเพราะคณะเอ็งกอร์ค่อนข้างที่จะใหญ่ครับ
ก็จะไม่เหมือนแบบนักแสดงทั่วไปที่แบบว่าคือเราสามารถแบบ fix หรือว่าคือระบทบาทของแต่ละคนจะมีจุดเด่นสำคัญใช่ไหมแต่นี่ก็คือมาในรูปแบบของคณะ
ครับ
แล้วก็มีในส่วนของความคิดเห็นต่างๆนะคะสำหรับการได้มากำกับภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะ
ก็ ค่อนข้างจะรู้สึกดีใจที่ได้มาร่วมงานกับทางคณะศาลเจ้า
โอเค อ่ะนะคะก็ได้พูดกับคุณออฟไปแล้วค่ะ ได้ค่ะ
อ๋อครับก็ขออนุญาตนะครับขออนุญาตเติมจากพี่ออฟนะครับเพราะว่า
เชิญค่ะ ค่ะ
จากอุปสรรคเนี่ยเนื่องจากในรายละเอียดของภาพยนตร์เอ็งกอร์แล้วก็ประวัติศาสตร์ที่เราได้อิงเข้ามานะครับแล้วก็เราก็ได้มีนักพัฒนาบทก็คือคุณช่อนภาธรรมานะครับก็มีประสบการณ์ในการเขียนภาพยนตร์สั้นครับก็เข้ามาร่วมทีมตรงนี้อีกหนึ่งคนเหมือนกันซึ่งวันนี้ไม่ได้มานะครับต้องขอกราบเนี่ยกล่าวนะครับ
โอเคค่ะนะคะก็สามท่านผ่านไปแล้วค่ะต่อไปค่ะเราจะนะมาพูดคุยค่ะกับคุณโกเมนทีฆธนานนท์นะคะรองประธานมูลนิธิศาลเจ้าปู่ย่าอุดรธานีค่ะซึ่งท่านเป็นผู้ควบคุมนะคะดูแลคณะเองกอรวมไปถึงยังมีนะคะส่วนหนึ่งต้องบอกว่าท่านเป็นส่วนหนึ่งในภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะเฮียปูขาอยากจะทราบว่าความรู้สึกของเฮียปูที่ได้มาอยู่ในเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ตอนแรกก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับ ในสมัยปัจจุบันเป็นกรรมการศาลเจ้าปู่ย่าสมัยที่ 73 นะครับเฮียรัตน์ เป็นกรรมการสมัยที่ 71 ก็ได้เริ่มถ่ายทำหนัง เองกอได้ส่วนหนึ่งก็เจอเหตุการณ์โควิดนะครับ จึงทำให้การถ่ายทำได้หยุดชะงักไป
อืม ค่ะ
และพอเหตุการณ์โควิด -19 คลี่คลายลง จะมาดำเนินการถ่ายทำต่อในสมัยที่ 72 สมัยปีที่ผ่านมา คุณตั้มก็เดินก็มาพบผมที่ออฟฟิศแล้วก็บอกว่าเฮีย ผมได้รับมอบหมายให้ทำหนังเองกอผมก็เอาเลยเต็มที่ให้ผมให้ทางคณะเองกอหรือให้ทาง
ค่ะ
ศาลเจ้ามีอะไรสนับสนุนก็เอาเลยยินดีนะครับก็เลย ตรงนั้นก็เลยเป็นที่มาแล้วก็เริ่มดำเนินการจนเสร็จสมบูรณ์มาทุกวันนี้ครับ
ค่ะรู้สึกตื่นเต้นไหมคะเฮียคะที่ได้เป็นหนึ่งในนักแสดงในเรื่องนี้ด้วย
ตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากครับตื่นเต้นมากก็ทั้งบีบบังคับทั้งขู่เข็นจากตั้มนะครับก็เลยได้เข้าร่วมนะครับแต่ก็มีความยินดีขอบคุณมากๆครับ
<laughs> ค่ะนะคะนี่ก็เป็นนะสำหรับความรู้สึกนะแล้วก็บทสัมภาษณ์นะกับทั้ง4ท่านนี้เชื่อว่าหลายๆคนตอนนี้ก็อยากจะดูนะอยากจะชมภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วนั่นเองค่ะต้องขอขอบคุณค่ะทั้ง4ท่านอีกหนึ่งครั้งด้วยนะคะขอบคุณค่ะขอเสียงปรบมือให้กับนะคะผู้มีส่วนเกี่ยวข้องนะทั้ง4ท่านด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวในลำดับต่อไปนี้ค่ะทั้ง4ท่านยังอยู่บนเวทีของเราก่อนนะคะซึ่งนะคะจะเป็นการถ่ายภาพนั่นเองค่ะในลำดับต่อไปนะคะขอนะคะเรียนเชิญค่ะท่านวันชัยคงเกษมค่ะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีนะคะที่บริเวณนะคะเวทีของเราขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยค่ะ เชิญค่ะ นะคะซึ่งนะคะในก่อนที่เราจะชมภาพยนตร์นี้นะคะก็จะเป็นการถ่ายภาพนะคะที่ระลึกค่ะรวมไปถึงนะคะการมอบของที่ระลึกนะคะให้แก่นะคะท่านนะคะ วันชัยค่ะคงเกษมค่ะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีด้วยค่ะ เรียนเชิญค่ะ ซึ่งนะคะก่อนที่เราจะร่วมกันถ่ายภาพนะคะตอนนี้นะคะท่านนะคะวันชัยคงเกษมค่ะนะคะจะกล่าวเปิดงานค่ะแล้วก็กล่าวนะคะต้อนรับแขกผู้มีเกียรตินะคะภายในโรงภาพยนตร์อีกหนึ่งครั้งค่ะ
เรียน ท่านปรีชาชัยรัตน์ ประธาน กิตติมศักดิ์ ถาวรตลอดชีพ มูลนิธิ ศาลเจ้าปู่ย่าอุดรธานี ท่านนายกสมาคมส่งเสริมพ่อค้าจีนจังหวัดอุดรธานี ผู้นำ10 องค์กร จีน 11 ตระกูลแซ่ ท่านหัวหน้าส่วนราชการ และกับผู้เข้าร่วมงานทุกท่านนะครับ ผมรู้สึกยินดีนะครับและก็เป็นเกียรติยิ่งครับที่ ได้มาร่วมงานภาพยนตร์เอ็งกอในวันนี้ ผมก็ขอชื่นชมนะครับใน ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ทุกท่านเลยนะครับในการสร้างภาพยนตร์เอ็งกอ ที่กันจะช่วยในการผลักดันศิลปะการแสดงเอ็งกอให้เป็นที่ รู้จักกันมากขึ้นนะครับซึ่ง หากได้รับการสนับสนุนส่งเสริมภาพยนตร์เอ็งกอ นะครับได้รับการส่งเสริมจากทุกภาคส่วนก็จะผลักดันให้เกิดกระแสนิยม เข้าถึงในทุกช่วงวัย ต่อยอดภาพยนตร์ให้ไปสู่ในระดับประเทศได้นะครับเอ็งกอเนี่ยก็จะเป็นอัตลักษณ์ ประจำจังหวัดอุดรธานีที่ทุกคนต้องรู้จัก นอกจากศาลเจ้าปู่ย่าซึ่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง อุดรธานีแล้วเนี่ยนะครับยังต้องนึกถึงคณะเอ็งกอของศาลเจ้าปู่ย่าอุดรธานีอีกด้วยนะครับ และเนื่องใน เทศกาลตรุษจีน 2566 นะครับผมก็ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่าน ได้ประสบแต่ความสุขนะครับความเจริญรุ่งเรือง ความโชคดีตลอดปีและก็ตลอดไปขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณท่านวันชัยคงเกษมค่ะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีค่ะตอนนี้นะคะทุกท่านนะคะยังคงนะคะอยู่ที่บริเวณด้านหน้าก่อนค่ะในลำดับต่อไปค่ะขอเรียนเชิญค่ะคุณวิสิตค่ะเอื้อวงกุลค่ะรองประธานมูลนิธิศาลเจ้าปู่ย่าอุดรธานีค่ะมอบของที่ระลึกค่ะให้แก่ท่านวันชัยคงเกษมท่านว่าราชการจังหวัดอุดรธานีของเราค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ ซึ่งท่านก็จะมอบของที่ระลึกนะคะให้แก่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีค่ะ ขอเสียงปรบมือให้ด้วยค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวให้พี่ๆสื่อมวลชนนะคะได้เก็บนะคะภาพบรรยากาศนะคะความประทับใจนะคะเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องเอ็งกอนั่นเองค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆนั่นเองค่ะที่เราจะได้ชมนะคะการแสดงเอ็งกอในรูปแบบของภาพยนตร์หนังสั้นนั่นเองค่ะ
กี่นาทีนะ30 นาที
30หรือ40
ประมาณนี้
มันก็ว่า40
อ่า
ถ้าเต็ม90
อ่า
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณท่านบัญชัยคงเกษมค่ะ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีค่ะ ค่ะ แล้วก็ในลำดับต่อไปนี้ค่ะนะคะจะเป็นการถ่ายภาพนะคะร่วมกับนะคะองค์กรนะคะจีนนะคะสำหรับในบรรยากาศต่อไปนี้ค่ะดิฉันขอเรียนเชิญค่ะ ท่านนะคะนายกสมาคมส่งเสริมพ่อค้าจีนค่ะที่บริเวณด้านหน้าค่ะเพื่อถ่ายรูปนะคะร่วมกับนะคะท่านนะคะประธานในพิธีของเราด้วยค่ะเรียนเชิญค่ะ
อันนี้รส
ลำดับต่อไปค่ะขอเรียนเชิญค่ะประธานคณะกรรมการศาลเจ้าปู่ย่าอุดรธานีสมัยที่73ค่ะ ลำดับต่อไปค่ะขอเรียนเชิญค่ะประธานมูลนิธิศาลเจ้าปู่ย่าอุดรธานีค่ะ
ขออนุญาตเบาไฟขึ้นด้านบนเลยนะครับ เดี๋ยวใจแฟลชเอาครับ
ลำดับต่อไปค่ะขอเรียนเชิญค่ะมูลนิธิส่งเสริมธรรมสถานอุดรธานีค่ะ ลำดับต่อไปค่ะขอเรียนเชิญค่ะมูลนิธิส่งเสริมธรรมแห่งอุดรธานีค่ะ เรียนเชิญมูลนิธิสว่างเมธาธรรมสถานค่ะ เรียนเชิญค่ะสมาคมฮักกาอุดรธานีค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะสมาคมศาลเจ้าแม่ทับทิมค่ะ
อะไร อืมอืม
เชิญเลยค่ะ
อืม ที่เราไป อารามา
ลำดับต่อไปค่ะขอเรียนเชิญค่ะสมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนอุดรวิทยาค่ะ
โรงเรียน
สมาคมเตี้ยอันแห่งประเทศไทยจังหวัดอุดรธานีค่ะ เชิญเลยค่ะ ลำดับต่อไปค่ะขอเรียนเชิญค่ะชมรมตระกูลตั้งค่ะ ชมรมตระกูลคูค่ะ ชมรมตระกูลเตียค่ะ ชมรมตระกูลลิ้มค่ะ สมาคมตระกูลสกุลชัยค่ะ ชมรมตระกูลอึ้งค่ะ ชมรมตระกูลแต้ค่ะ ชมรมตระกูลจึงค่ะ ชมรมตระกูลโค ชมรมตระกูลโง่และชมรมตระกูลลีค่ะ ขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะถ่ายรูปภาพค่ะที่บริเวณด้านหน้านะคะเวทีของเราค่ะ เชิญค่ะ เรียนเชิญทุกท่านเลยค่ะ ตอนนี้พี่ๆสื่อมวลชนค่ะ เก็บภาพบรรยากาศนะคะตอนนี้นะคะเกี่ยวกับผู้เกี่ยวข้องค่ะนะคะแล้วก็นะคะองค์กรจีนนะคะที่มาร่วมงานในวันนี้ค่ะตอนนี้ให้พี่ๆนะคะได้สามารถถ่ายภาพได้เลยค่ะ ซึ่งอีกสักครู่หนึ่งนะคะเราจะได้ชมนะคะภาพยนตร์นะคะเรื่องเอ็งกอร์นะคะหนังสั้นไปพร้อมกันค่ะก่อนที่เราจะได้ชมนะคะภาพยนตร์ค่ะเรามีทางด้านของนะคะตัวอย่างหนังนะคะบังเอิญรักข่อยฮักเจ้านั่นเองค่ะนะที่นะคะ สร้างนะคะโดยลูกหลานชาวอุดรธานีแล้วก็ได้ถ่ายทำที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ
ชื่อหนังเหรอ
เรียบร้อยนะคะ กล้องไหนไม่ทันออกได้นะคะ ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณนะคะทุกท่านเลยค่ะขอบคุณองค์กรทุกท่านเลยนะคะผู้ใหญ่ทั้ง5ท่านค่ะนะคะยังอยู่ที่ด้านหน้าเวทีของเรากันก่อนค่ะซึ่งในลำดับต่อไปเราจะมีการถ่ายภาพเซตที่2ค่ะ ลำดับต่อไปค่ะนะคะดิฉันขอเรียนเชิญค่ะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีค่ะท่านนิติทัศน์ลีลาเลิศแล้วค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะท่าน รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีค่ะท่านเจนเจตเจนนาวินค่ะ ขอเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีค่ะท่านสุรศักดิ์อักษรกุลค่ะ ขอเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีค่ะท่านสรัญศักดิ์ศรีเครือเนตรค่ะ ลำดับต่อไปค่ะนะคะขอเรียนเชิญค่ะท่านปลัดจังหวัดอุดรธานีค่ะขอเรียนเชิญท่านหัวหน้าสำนักงานจังหวัดอุดรธานีค่ะประชาสัมพันธ์จังหวัดอุดรธานีค่ะการกีฬาและท่องเที่ยวจังหวัดอุดรธานีค่ะขอเรียนเชิญการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะอุดรธานีค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะท่านอดีตท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีค่ะท่านอำนาจ ผการัตน์ค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะท่านนายอำเภอเมืองอุดรธานีค่ะขอเรียนเชิญค่ะท่านนายอำเภอนะคะอำเภอหนองหานค่ะขอเรียนเชิญค่ะท่านนายอำเภออำเภอเพ็ญค่ะขอเรียนเชิญค่ะท่านนายอำเภออำเภอสร้างคอมค่ะขอเรียนเชิญท่านนายอำเภออำเภอทุ่งฝน และขอเรียนเชิญค่ะท่านนายกเหล่ากาชาดนะที่ด้านหน้าด้วยค่ะเพื่อเป็นเกียรตินะคะถ่ายรูปนะคะกับนะคะ ผู้กำกับกับเรานั่นเองค่ะและก็ผู้ที่มีเกี่ยวข้องนะคะในการสร้างภาพยนตร์นะคะในครั้งนี้ค่ะ ค่ะและขอเรียนเชิญค่ะนะคะท่านวัฒนธรรมค่ะจังหวัดอุดรธานีนะคะที่ด้านหน้าด้วยค่ะ นี้ทุกท่านนะได้อยู่ที่บริเวณด้านหน้าเรียบร้อยแล้วค่ะ ขยับเข้ามานิดนึงนะคะ หนึ่งเซตนะคะ ขยับเอียงซ้ายนิดนึงค่ะ45องศาค่ะ เพื่อความสวยงามนะคะเดี๋ยวขออนุญาตจัดลำดับนิดนึงค่ะ เอียงไหล่ซ้ายออกมานะคะ ขออนุญาตค่ะขออนุญาตทุกท่านกดไลค์ด้วยนะคะ นี่ มาแสดงความนะยอดเยี่ยมให้แก่นะคะผู้อำนวยการสร้างผู้กำกับนะรวมไปถึงนักแสดงของเราด้วยค่ะ